มาพี่น้องมื้อนี้ก้อยตับเด้อนะครับ ก้อยตับแล้วก็สิเอาไปคั่วนะครับเอาใจพี่น้องคนกินสุกนะครับเนาะผู้ใดอยากกินตับ แล้วกินแบบสุก มาเบิ่งกันครับ อันนี้เป็นดีนะครับดีแท้เด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ เป็นเทเสร็จนั่นแหละมันใส่หลายๆเลย ผงชูรสครับ พริกผง น้ำปลา คั่วคั่วไหมหอมโอ้โห ลงหลายโพดพี่น้อง เนาะ คน บ่ใส่เลือดเด้อพี่น้องคันเราเอาไปคั่วนะเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้สีมันดำ เลือดนะ หอมครับ นี่ใบมะกรูดพี่น้อง ผู้ใดมักใบมะกรูดก็ใส่หลายๆ หอมซอยนะครับ หอมปีหอมป้อม หอมต้นนะครับ หอมแบงแหละหอมบัวแหละ นี่ หอมหัวแดงฝาน ลูกโดดครับ ผลเลย คันบ่าวเพ็ชรนี่กินแล้วนะครับเนาะ นำเลยนะครับแซ่บแล้วเนี่ยครับเนี่ย ประมาณนี้นะ <laughs> แต่มื้อนี้เอาใจคน อยากกินสุกเนาะ ไปเฮาไปคั่วครับ ใส่น้ำลงไปน้อยนึงนะครับบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นะ คันเป็น เนื้อนี่บ่าวเพ็ชรบ่ใส่น้ำเด้อพี่น้อง น้ำจากเนื้อมันจะออกมาเอง อันนี้ตับนี่น้ำในตับมันสิน้อยนะไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วพอ นุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อ ตับเนี่ย เดี๋ยวมันสิแข็ง อ่ะได้แล้วพี่น้องปรุงเลยนะครับพอจะ สุกข้างนอกข้างในยังนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับนะทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับมาสบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวสิจ่าพี่น้องทั้งเวียดนามนะครับเนาะ แล้วก็ ไปเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับ พี่น้องทั้งประเทศไทยไปทำงานต่างประเทศนะครับเนาะ ไปแล้วพี่น้อง นะครับ ก้อยตับหวานงัวเด้อพี่น้องเด้อแบบสุกนะครับ ก้อยเราเอาไปคั่วนะครับ บางคนนี่ รวนเอาไปรวนก่อนแล้วค่อยเอามา ก้อยเนาะครับเนาะแล้วแต่สูตรไผสูตรมันของบ่าวเพ็ชรนี่ก้อยเราไปคั่วนี่มันสิหอมข้าวคั่วพร้อมนะพี่น้องเนาะ นะ จวดๆเลยครับพี่น้อง จัดไปเลย เนี่ย กับพริกสด แข้งขม อ๋อ มีหยังล่ะ ลูกน้องผู้ใดมาหน้าบ้าน นี่ มันสิเป็นแผ่นเฮ็ดแผ่นใหญ่ๆเด้อพี่น้องมันสินุ่ม นุ่มฮอดรวนพอนุ่มนุ่ม ข้าวตอง บ่แม่นใบผักอีเลิศเด้อนี่พี่น้องข้าวตองใบใหญ่ ต้นหอม มีต้มขมๆสดใส่อีกนี่โอ้คักปานหยังพี่น้อง เนาะ โหระพา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ สินุ่ม ไปตรงนี้ไป ผู้ใดบ่อยากได้แบบแห้งก็เอาน้ำใส่จักหน่อยนะพี่น้อง บ่ได้จ้ำเนาะ ใส่น้ำเข้าไป อันนี้บ่าวเพ็ชรเฮ็ดแบบแข็งๆไปเลย ครับ มันสิได้รสชาติของตับเนาะ ของเครื่องปรุง บ่ต้องใส่น้ำหลาย ลืมผักกระเดา ยอดผักกระเดาอ่อนพี่น้อง ครับ เป็นลวกแซ่บนะ ลวกหรือเผา ขอให้มันเกรียมจักหน่อยนะ ลืมช้อน พริกสดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ รับรอง จัดจ้านเลยใจ อิ่มพี่น้อง เหลืออีกน้อยหนึ่งเหลือสองสามคำ อิ่มแล้ว ลองเพิ่นเบิ่งพี่น้องผู้ใดที่บ่กินดิบแล้วมักกินสุกนะครับเนาะจัดไป ตับหวาน นะก้อยตับหวานนะครับ <laughs> แซ่บแน่นอนนะครับ หรือก้อยแล้วนะครับอยู่ในครอบครัวไผบ่กินดิบก็เอาไปคั่วแบบนี้แหละพี่น้องนะ ดิบก็แซ่บสุกก็แซ่บคือกันนั่นแหละเนาะครับเนาะเจริญอาหารสู่ผู้สู่คนเนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง